วันก่อนนักข่าว ได้ตั้งคำถามกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เกี่ยวกับประเด็นการจะปรับคณะรัฐมนตรี ว่านางสาวแพทองธารมีความคิดเห็นอย่างไร แต่นางสาวแพทองธารก็บอกว่า จะมาให้คำตอบ ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งต้องเข้าใจว่า นางสาวแพทองธารมีข้อจำกัด ในการตอบ คำถามของผู้สื่อข่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็น ที่แหลมคมและประเด็นที่ เซนซิทีฟ เกรงว่าถ้าพลาดไป อาจจะถูกนำไปขยายผล ซึ่งจะเกิดความเสียหายทางการเมืองได้ จึงขอเวลาไปตั้งหลัก แล้วก็เตรียมตัวเตรียมข้อมูล ที่จะมาตอบคำถามผู้สื่อข่าว ในวันถัดไป เมื่อถึงเวลา นางสาวแพทองธารก็ได้มาตอบ และก็เตรียมคำตอบจากบ้าน โดยยกเอาหลักธรรมทางพุทธศาสนา มาตอบคำถามของผู้สื่อข่าว โดยบอกว่าความจริงใดๆในโลกนี้ล้วนอนิจจัง ไม่ว่าตำแหน่งทุกอย่างหรือตำแหน่งหรือแม้แต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เช่นกัน ไม่ใช่แค่ตำแหน่งของใครคนใดคนหนึ่ง ตำแหน่งของนายกก็เช่นกันเพราะฉะนั้น เราต้องทำใจให้นิ่งไว้ อันนี้คือคำตอบ ที่เตรียมมาจากบ้าน แต่ว่าคำตอบ หรือคำถามที่นักข่าวถามสดๆแล้วก็นางสาวแพทองธารต้องตอบ นั่นก็คือนักข่าวถามว่าในอนาคตจะมีโอกาสนำพรรคพลังประชารัฐเนี่ย มาร่วมรัฐบาลหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ นายก แพทองธาร ประกาศไว้ในตอนหาเสียงว่าจะไม่จับมือกับคนที่ทำรัฐประหาร ซึ่งนางสาวแพทองธารก็ตอบว่าใช่ค่ะ ที่เคยบอกว่าดูหน้าดิฉันนะคะจะไม่จับมือกับคนทำรัฐประหาร อันนี้2 ปีแล้ว เผอิญคะแนนมันไม่ถึงก็เลยจับมือกันหน่อย ในตอนนั้น จับมาแล้วสักพักแล้วเหมือนกันทำไมคำถามมันดีเลย สำหรับการตอบคำถามของนางสาวแพทองธาร ซึ่งไม่ได้เตรียมมา เป็นการตอบคำถามแบบกำปั้นทุบดิน และก็แบบเอาสีข้างเข้าถู แก้ตัวไปแบบน้ำขุ่นๆ ซึ่ง การอ้างว่า คะแนนมันไม่ถึงต้องจับมือกับ คณะรัฐประหารเนี่ย ก็ไม่เป็นจริง ก่อนที่ พรรคเพื่อไทยจะตบัดสัตว์กระโดดข้ามขั้ว มาจับมือกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม คะแนนของพรรคเพื่อไทยรวมกับคะแนนของพรรคก้าวไกลเพียงพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ เพียงแต่ว่า มันเป็นดีลทางการเมืองเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ระหว่างนายทักษิณ กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม จึงได้ จับมือกัน เพราะสำหรับ การที่ นางสาวแพทองธารบอกว่าเรื่องนี้ทำไมดีเลย์จังมัน2 ปีแล้วจะกี่ปีก็ตาม มันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่ประชาชนยังจดจำ และมันเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมือง ซึ่งดูการตอบคำถามของนางสาวแพทองธารแล้วเหมือนกับยิ่งตอบยิ่งเข้าตัว ต้องยอมรับความจริงว่าการตอบคำถามของนางสาวแพทองธารทุกครั้ง ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมือง แสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะทางการเมืองของนางสาวแพทองธาร ว่ามีต่ำมาก ซึ่งยิ่งนานวัน ก็ยิ่งเห็น ว่าวุฒิภาวะของนางสาวแพทองธารเนี่ย ไปไม่รอดจริงๆและก็ต่ำมากจริงๆด้วยครับ